<laughs> ตลุกตุลุกตุลุก เอา จอดไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะรถไถขึ้นนะคะ แต่ว่าแต่ตอนนี้เราต้องเอารถไถดันตรงนี้ก่อนเอา ไปไหนนั้น ดูคน มันแหลม นี่ก็เดี๋ยวเราจะ วันนี้เรา เอาเทรลเลอร์นะคะเทรลเลอร์มาเอารถไถนะคะกลับบ้านเพื่อที่จะ ไปเตรียมงานนะคะ เพื่อที่จะไปเตรียมงานเตรียมสถานที่กัน ก็ นี่เราก่อน จะกลับก็เอาดันตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็น โรงช้างนะคะของ อ่าทองคำ พลายจักรีแม่พลอยนะคะ แม่แก้วนะคะอยู่นู่นทั้งหมดสี่เชือกนะคะ เอฟ ซี เอา ดันดันภารกิจรถไถ อืม เออ นู่นขึ้นเนินไปเลย เอา เดี๋ยวเรามารอดูตอนเอาขึ้นกันนะคะ เอฟ ซี อันนี้ก็เคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนจ้า ก่อนจะเอารถไถกลับบ้าน ดูดู ดูคน มุดเข้าไป โอ้ เอาลงยังไงนั่น อ๋อ นี่นะเขาเต้าลงอย่างนี้ เออ ยุ่งยากเหลือเกินเนาะ นี่จะเอารถ ไถขึ้นแล้วนะคะ เทรลเลอร์ อันนี้ครั้งแรกนะคะ ใช้งานครั้งแรก เทรลเลอร์ เอา เออ อ่ะ จะขึ้นได้หรือเปล่า เอฟ ซี เดี๋ยวมาดูกันเนี่ยค่ะ โอ้ย
ไปไม่พ้น
ไม่พ้น ยกผานขึ้นหน่อย ยก ไม่ได้ อ่าได้แล้วมา
ครบอะ ครบอะ เอาไปด้วยแน่
เอาไปด้วย <laughs> ไปหาเอาที่บ้านวะ เอา เดี๋ยว เบียดเลยอ่ะยาง ไปอีก เออหน้ามาอีกเออ ถอยหลังหน่อยก็ได้ถอยหลังหน่อย เออพอ พอพอ อ้าว ไม่ได้ อ่า สรุปต้องนี่ค่ะขึ้นแบบนี้เอาตูดขึ้น เอาตูดขึ้นเอาหางขึ้นนะเอาหางขึ้น ก็เอาไปทางนู้นเอาเดี๋ยวเรากำลัง รัด รัดสเตย์หน่อยนะคะเพื่อที่จะเวลาเบรกเนาะไม่ให้มันไหลไป
พอดีเลยยางเบนคู่หน้าไหม
ก็ นี่ค่ะ
มันจะอยู่นิ่งพอดี
นี่ค่ะ นี่ขึ้นเรียบร้อยนะคะผูกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ เดินทางค่ะนู่นแหละ สามโค โอเคค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราก็จะเดินทางนะคะ ผูกรถแป๊บหนึ่งเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย